สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัคร Gmail บนมือถือระบบ Android นะครับ มาดูวิธีการสมัครครับ ถ้าเป็นมือถือเครื่องใหม่นะครับ จะยังไม่มีบัญชี Gmail นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Play Store ได้เลย แต่ถ้าเรามีบัญชีอยู่แล้วนะครับ เราต้องการเพิ่มบัญชีให้เราเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เลือกเมนู Account นะครับ เสร็จแล้วกดเพิ่ม Account ได้เลยนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับผม ให้เราเข้าไปที่แอป Gmail นะครับ ให้ กดที่ขีด3ขีดตรงมุมซ้ายบนนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดที่สามเหลี่ยมสีขาวนะครับ ทางด้านขวา แล้วก็ กดเพิ่มบัญชีนะครับ เมื่อถึงหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกสร้างบัญชี จะเข้ามาสู่สเต็ปที่1นะครับ ให้เรากรอกชื่อนามสกุล ตรงนี้จะเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ สเต็ปที่2นะครับ ให้เราใส่วันเดือนปีเกิดนะครับผม ปีในที่นี้ต้องเป็นคริสต์ศักราชนะครับ ต้องเป็นปีคศนะครับผม แล้วก็ทำการระบุเพศให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดถัดไป สเต็ปที่3นะครับผม เลือกที่อยู่ Gmail นะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆ ดูวงกลมที่ผมวงไว้นะครับ วงกลมแรกแล้วก็วงกลมที่2นะครับ ชื่อตรงนี้จะเป็นชื่อที่ระบบเขาตั้งมาให้นะครับผม ถ้าเราชอบเราก็เลือกได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการสร้างใหม่ก็ให้เลือกสร้างที่อยู่ Gmail อื่นนะครับ ตัวอย่างผมจะสร้างบัญชีใหม่นะครับ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะครับ ให้กดถัดไป ถ้าชื่อของเราไม่ซ้ำกับชื่อที่มีอยู่ในระบบ เราก็จะเข้ามาสู่สเต็ปที่4นะครับ ให้เรากำหนดรหัสผ่าน แล้วก็กรอกใส่ช่องทั้ง2ช่องให้เรียบร้อยนะครับ สเต็ปที่5นะครับผม ให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ถ้าเราต้องการใส่ภายหลังก็กดข้ามไปนะครับ ต่อมา step ที่ 6 นะครับผมให้เราเลื่อนลงมาแล้วก็กดฉันยอมรับ แล้วก็ step สุดท้ายนะครับ step ที่ 7 ตรงนี้ให้เรากดถัดไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ